สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่วง Breaking News นะคะ ของช่องนำตอนซิตี้นะคะ ดิฉันนะคะนักข่าวดาราลิมนะคะ ในวันนี้นะคะก็มีข่าวที่น่าสนใจนะคะมานำเสนอให้กับทุกท่านนะคะ ได้รับชมและรับฟังกันค่ะ เป็นข่าวเกี่ยวกับการประเมินการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ค่ะ ส่วนจะเป็นของครูท่านใดนั้น อืม เราก็ต้องไปพบกับครูท่านนั้นกันเลยค่ะ ขอเชิญคุณครูเลยค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณนักข่าวดาราลิมด้วยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติดิฉันนะคะ มาให้สัมภาษณ์ในเกี่ยวกับการประเมินการเตรียมความพร้อมนะคะ และพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่สี่นี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ดิฉันชื่อนางสาว Pundara Sabpreeda นะคะ หรือเรียกว่าครูดีมก็ได้ค่ะ เกิดในวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ แล้วก็เป็นคนอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกของเรานะคะก็ได้รับบรรจุที่โรงเรียนบ้านนาคายตำบลนาบัวนะคะ อำเภอนครไทยของเราเช่นเดียวกันนะคะ ในวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ตอนนี้ก็เป็นระยะเวลา สอง ปีแล้วนะคะ ที่ดิฉันได้ปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนแห่งนี้มานะคะ ก็ดิฉันจบระดับปริญญาตรีนะคะ จากมหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ในคณะวิทยาศาสตร์สาขาคณิตศาสตร์นะคะ แล้วก็คณะวิทยาลัยการศึกษาสาขาคณิตศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ ปัจจุบันนะคะก็กำลังศึกษาต่อเนี่ยนะคะ ในระดับปริญญาโทนะคะ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามนะคะ คณะครุศาสตร์ค่ะ สาขาบริหารการศึกษาค่ะ ค่ะ และเมื่อเรานะคะได้รู้จักคุณครูพันดาราของเราเข้าไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยากจะทราบว่าคุณครูพันดาราคะ คุณครูได้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการปฏิบัติงานที่โรงเรียนมีส่วนไหนบ้างคะที่คุณครูพันดาราได้ทำคะ ค่ะสำหรับภาระหน้าที่การสอนนะคะ หรือการปฏิบัติงานในโรงเรียนบ้านนาคลายนะคะ ดิฉันก็ได้รับมอบหมายนะคะ ให้เป็นคุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ ก็สอนทั้งแปดรายวิชาเลยค่ะ แล้วก็ได้รับหน้าที่ให้ติวผลการทดสอบระดับชาตินะคะ หรือว่า เอ็น ที นะคะ National Test นะคะ ก็ทั้งวิชาภาษาไทย แล้วก็วิชาคณิตศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็เป็นแกนนำเครือข่ายของเด็กพิเศษนะคะ ในกลุ่มเครือข่ายนครไทยหกนะคะ ก่อนที่เราจะรวมเป็นเครือข่ายเสมาคู่นะคะ แล้วก็เป็นแกนนำของเอ่อเด็กพิเศษโรงเรียนบ้านนาคายด้วยค่ะ แล้วก็ดูแลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนบ้านนาคายค่ะ ค่ะ เราก็ได้ฟังเรื่องการปฏิบัติงานนะคะ ของคุณครู Pundara Sabpreeda นะคะ ในโรงเรียนบ้านนาคลายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มนะคะ ของครูผู้ช่วยครั้งที่สี่ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอทั้งหมดสองด้านด้วยกันค่ะ ซึ่งด้านที่หนึ่งนะคะ ก็คือผลการปฏิบัติตนค่ะ และด้านที่สองนะคะ ก็คือผลการปฏิบัติงานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปฟังด้านที่หนึ่งผลการปฏิบัติตนของคุณครู Pundara Sabpreeda กันเลยค่ะค่ะ และสำหรับด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านผลการปฏิบัติตนนะคะ ก็จะมีทั้งหมด หก หัวข้อด้วยกันนะคะ หัวข้อแรกนะคะ ก็จะเกี่ยวกับวินัยและการรักษาวินัยค่ะ ดิฉันนะคะ ก็ได้ปฏิบัติตนตามระเบียบแบบแผนข้อกำหนด และก็ข้อบังคับนะคะ เพื่อให้บรรลุตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ แต่งกายได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียนค่ะ ค่ะและหัวข้อที่สองนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคุณธรรมแล้วก็จริยธรรมนะคะดิฉันก็ได้เป็นผู้ที่มีคุณธรรมจริยธรรมนะคะเพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดีนะคะซึ่งกระทำด้วยสำนึกจิตใจนะคะมีความเสียสละมีน้ำใจความเกรงใจและมีความยุติธรรมความเห็นอกเห็นใจและมีมารยาทที่ดีนะคะให้ความรักและความเมตตาต่อศิษย์ปฏิบัติตามแผนและก็ระเบียบของข้าราชการค่ะ ค่ะและสำหรับข้อที่สามนะคะเป็นเกี่ยวกับจรรยาบรรณวิชาชีพนะคะดิฉันนะคะก็ได้ปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะโดยมีความรักความศรัทธาความซื่อสัตย์สุจริตนะคะรวมทั้งมีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กรนะคะชื่นชมตนเองและผู้ร่วมวิชาชีพด้วยกันนะคะที่ได้ปฏิบัติงานในอาชีพที่สุจริตนะคะและมีศักดิ์ศรีของความเป็นครูอุทิศเวลาให้กับการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่แล้วก็เต็มความสามารถนะคะพัฒนาตนและพัฒนางานใหม่เพื่อให้ก้าวสู่การเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพค่ะ สำหรับข้อที่สี่นะคะก็คือการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะดิฉันนะคะก็ได้ดำเนินชีวิตนะคะตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงอยู่เสมอนะคะก็มีการประหยัดมัธยัสถ์แล้วก็อดออมนะคะไม่ยึดติดอบายมุขและสารเสพติดนะคะการพนันการเที่ยวกลางคืนบุหรี่ของมึนเมากัญชายาเสพติดเป็นต้นดิฉันก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวนะคะแล้วก็จะได้นำหลักการสามห่วงสองเงื่อนไขนะคะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันรวมถึงนำหลักการนี้นะคะไปเผยแพร่ให้กับนักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนนะคะได้ประยุกต์ใช้นะคะในชีวิตประจำวันเช่นเดียวกับดิฉันค่ะ ข้อห้าจิตวิญญาณของความเป็นครูค่ะดิฉันนะคะก็มีความรักนะคะและก็ความศรัทธาต่อวิชาชีพครูนะคะพึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์นะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นเต็มใจในการให้บริการที่ถูกต้องแก่ทุกคนอย่างเท่าเทียมแล้วก็ทั่วถึงค่ะทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการค่ะก็มีการรักษาชื่อเสียงกิตติภูมิของความเป็นครูของสถานศึกษาและก็ของหน่วยงานต้นสังกัดด้วยค่ะแล้วก็มีการเข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพจัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงการอาชีพเดียวกันค่ะไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายแล้วก็พร้อมปฏิบัติงานนั้นให้เป็นจริงค่ะ ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะข้อที่หกนะคะจิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูนะคะดิฉันก็ได้เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอนะคะโดยมีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครูพึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมค่ะ ค่ะขอบคุณคุณครู Pundara Sabpreeda นะคะได้ได้พูดถึงด้านที่หนึ่งผลการปฏิบัติตนของคุณครูนะคะให้พวกเราได้ฟังกันแล้วนะคะต่อไปนะคะเราก็จะมาเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะก็คือการนำเสนอเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานนะคะของคุณครูพันดารานะคะที่ได้ปฏิบัติในโรงเรียนบ้านนาคลายกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับด้านที่สองนะคะก็จะเกี่ยวกับผลการปฏิบัติงานนะคะก็จะมีทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะก็ข้อแรกนะคะเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนนะคะดิฉันนะคะก็ได้จัดการเรียนการสอนและจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางและเห็นแก่ผลประโยชน์ของนักเรียนเป็นสูงสุดค่ะแล้วก็มีการส่งเสริมนักเรียนที่มีความรู้ความสามารถให้ได้มีเวทีแสดงออกศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอย่างสม่ำเสมอเพื่อพัฒนาตนเองค่ะ สำหรับข้อที่สองนะคะก็จะเป็นการบริหารการจัดการชั้นเรียนนะคะก็จะได้ยึดสภาพแวดล้อมของห้องเรียนนะคะให้มีความปลอดภัยเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนบริหารการจัดการชั้นเรียนนะคะโดยให้มีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องให้ผู้เรียนนะคะได้มีความสุขนะคะอีกทั้งยังส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดมีทักษะชีวิตและการทำงานมีคุณธรรมจริยธรรมและคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะและมีการจัดการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศนะคะแล้วก็เอกสารประจำวิชาได้อย่างถูกต้องนะคะสามารถเข้าถึงและใช้ระบบสารสนเทศในการเสริมสร้างและก็พัฒนาผู้เรียนได้อย่างเต็มที่ค่ะ ค่ะข้อที่สามนะคะเป็นเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะคะดิฉันนะคะก็ได้มีการเข้าร่วมการประชุมอบรมการให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการศึกษาอยู่เสมอนะคะและเมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรมแล้วนะคะดิฉันก็จะทำการสรุปองค์ความรู้นะคะที่ได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็นำความรู้ที่ได้รับนะคะมาพัฒนาตนเองแล้วก็รายงานผลให้กับผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอค่ะ ค่ะสำหรับข้อที่สี่นะคะก็คือการทำงานเป็นทีมนะคะดิฉันนะคะก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจแล้วก็เต็มใจนะคะจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายนะคะช่วยเหลือโครงการหรือกิจกรรมต่างๆที่เพื่อนร่วมงานจัดขึ้นด้วยความเต็มใจร่วมกับคณะครูที่โรงเรียนวางแผนเพื่อวิชาชีพครูนะคะโดยมีการเข้าร่วมการประชุมการอบรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะคะแล้วก็นำมาพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่ห้านะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับงานกิจกรรมตามภารกิจของสถานศึกษานะคะก็ได้ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายด้วยความตั้งใจและความเต็มใจนะคะมีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสมค่ะ ค่ะและข้อสุดท้ายนะคะข้อหกนะคะการใช้ภาษาและการใช้เทคโนโลยีนะคะก็ได้มีการใช้เทคโนโลยีนะคะมาส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้นะคะรวมถึงการบริหารการสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอและก็ตั้งใจด้วยค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือทั้งหมดของการรายงานผลเกี่ยวกับการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่สี่นะคะทางด้านการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานนะคะของดิฉันที่ปฏิบัติกับโรงเรียนบ้านนาคายนะคะก็ขอขอบคุณนะคะนักข่าวดาราริมนะคะที่ให้เกียรติดิฉันนะคะมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้แล้วก็มีอะไรสอบถามสามารถสอบถามได้ตลอดเวลาเลยค่ะก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ให้เกียรติค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการสัมภาษณ์คุณครู Pundara Sabpreeda นะคะที่ได้มาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วยครั้งที่สี่นะคะดิฉันนะคะนักข่าวดาราริมนะคะก็ ขอขอบคุณนะคะคุณครูพันดารานะคะมาไว้ณที่นี้ด้วยนะคะที่ได้ให้ข้อมูลข่าวสารของเรานะคะต่อไปนะคะช่องนำตอนซิตี้ของเราจะมีข่าวอะไรให้น่าสนใจและน่ารับชมกันนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปวันนี้ดิฉันนักข่าวดาราริมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ